นี่มันอะไรกันครับคุณพ่อ ทำไมว่าที่เจ้าสาวของผมถึงมีการนั่งรถเข็นแบบนี้ล่ะครับ
ชุบมือเปิบหรือว่าย้อมแมว อีหน้าไม่อายจริงๆ
เจ้าสาวพิการ ผมไม่อยากแต่งงานให้เปลืองสินสอด
การแต่งของแกกับลูกสาวคนโตของคุณหญิงระดา จะถึงในอีกไม่กี่วัน แกพร้อมจะเป็นเจ้าบ่าวเลยใช่ไหมปีเตอร์
พร้อมสิครับคุณพ่อ โยก คุณโอเคใช่ไหม
โถที่รักหยกโอเคค่ะหยกรู้ว่าคุณทำไปก็เพื่อเงินเพื่อให้บริษัทของคุณพ่อคุณเติบโตต่อไปได้หยกเข้าใจทุกอย่างดีค่ะ
ขอบใจนะโยกที่ยอมทำเรื่องแบบนี้
ค่ะคุณพ่อแต่คุณพ่อก็อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะคะสามแสนอย่าลืมนะคะปีเตอร์
พ่อไม่เคยผิดคำพูดกับใครนะโยกไว้ใจพ่อได้ เผลอๆพ่ออาจจะให้มากกว่าสามแสนด้วยซ้ำ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เออ พอพูดถึงเรื่องเงิน สินสอดฝ่ายชายต้องเป็นคนจัดหานี่ครับ แต่เราไม่มีเงินแถมยังติดหนี้เขาอยู่อีก เราจะทำไงดีครับคุณพ่อ
<laughs> ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพ่อไปกู้เข้ามาก่อน แล้วพอแกแต่งเสร็จ ก็ค่อยไปสูบคืนมา
ได้เลยครับคุณพ่อ
ค่ะคุณแม่ ลูกหมูกับบีมาถึงที่งานแล้วนะคะ ทุกอย่างโอเคค่ะ มาให้ทันเลิกงานแต่งนะคะคุณแม่
นี่พี่หมูบีมก็คิดว่าพี่จะไม่เป็นไรมากนะเนี่ยให้บีมช่วยพยุงพี่ยืนไหมฝ่ายเจ้าบ่าวเขาจะได้ไม่ว่าเรา
ไม่เป็นไรหรอกบีม ไม่มีคนดีที่ไหนเขาตัดสินคนอื่นเพียงเพราะแค่เห็นหรอก พี่เชื่อว่าเขาต้องเข้าใจอยู่แล้ว
อืมแล้วถ้าเขาไม่เข้าใจล่ะ
ถ้าเขาไม่เข้าใจ คนคนนั้นก็คงไม่ใช่เจ้าบ่าวพี่ไงล่ะบีม
อ๋อแบบนี้นี่เองโอเคค่ะพี่หมู
เข้ามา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 เออไป
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ คุณใช่คุณพ่อของคุณปีเตอร์ไหมคะ
ใช่ฉันเองเนี่ยว่าแต่เธอเป็นใครทำไมมาใส่ชุดเจ้าสาวล่ะ
หนูเป็นลูกสาวของคุณแม่ระดา เป็นว่าที่เจ้าสาวของคุณปีเตอร์นะคะ
ฮะ
ฮะ
เจ้าสาว
พิการแบบนี้เนี่ยนะ
คุณพ่อครับ ว่าที่เจ้าสาวผมมาถึงหรือยัง ใกล้จะได้เลิกแล้วนะ
มาแล้วค่ะพี่ลูกหมูอยู่ที่นี่แล้ว
นี่มันอะไรกันครับคุณพ่อ ทำไมว่าที่เจ้าสาวของผมถึงมีการนั่งรถเข็นแบบนี้ล่ะครับ สภาพแบบนี้ผมไม่ไหวนะครับ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คุณหญิงระดาก็เคยบอกพ่อว่าลูกสาวคนโตเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก แต่เขาไม่เคยบอกว่าลูกสาวเขาพิการ
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณพ่อ ชุบมือเปิบหรือว่าย้อมแมว อี หน้าไม่อายจริงๆ
ทำไมพวกคุณพูดจากันแบบนี้ล่ะคะ ลูกชายคุณไม่ได้อยากแต่งงานกับฉันหรอ
นั่นสิคะ แล้วทำไมคุณแม่เราถึงบอกว่าคุณอยากแต่งนักอยากแต่งหนา
ก็ตอนนั้นฉันยังไม่รู้ว่าพี่สาวเธอพิการเดินไม่ได้ไง ผู้หญิงแบบนี้ฉันไม่เอามาเป็นภาระหรอกนะ ล้มเลิกการแต่งไปได้เลย
ปีเตอร์คะ คุณคิดถูกแล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าคุณแต่งชีวิตคุณจบเห่แน่
คุณพ่อครับ ผมไม่แต่งก็ได้ไหมครับ เจ้าสาวพิการ ผมไม่อยากแต่งงานให้เปลืองสินสอด
แต่เราต้องใช้เงินนะลูก แต่งเพื่อความอยู่รอดไปก่อนไหม แล้วเดี๋ยวค่อยเลิกมันทีหลัง
คิดดีๆนะคะคุณพ่อ ถ้าปีเตอร์ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าพิการเดินไม่ได้แบบนี้ ชื่อเสียงของคุณพ่อก็จะปี้ป่น ว่าคุณพ่อเลี้ยงลูกชายมาไม่ดี มีเมียไม่สมประกอบ
อีไม่เอานะครับคุณพ่อ คุณพ่ออย่าเห็นแก่เงินมากกว่าชีวิตของผมเลยนะครับ ผมสามารถหาแต่งกับผู้หญิงรวยๆที่ดีกว่านี้ได้นะครับ
โอเค ยกเลิกก็ยกเลิก พ่อก็สงสารแกเหมือนกัน ถ้าแกแต่งกับมันไปชีวิตแกคงเหมือนตกนรกทั้งเป็นแน่ๆหน่อให้เธอที่ช่างใจกล้านะลากเข็นกันมาได้จนถึงที่นี่ <laughs> สงสัยถ้าอยากแต่งงานกับลูกชายฉันจนตัวสั่นนะดิ <laughs>
ทานโทษนะคะ จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากจะหยาบหรอก แต่ว่าลูกชายคุณก็ไม่ได้ดูเลิศเลอ perfect อะไรขนาดนั้น หน้าตาก็แย่แล้ว แถมนิสัยก็ยังแย่อีก โธ่ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
นี่แกว่าแฟนฉันเหรอ
คุณพ่อครับ ผมไม่ยอมนะครับ
นี่แม่หนูพูดจากันดีๆหน่อย ฉันนี่รุ่นพ่อเธอแล้วนะ
ไม่ค่ะ ฉันไม่พูดจาดีๆกับพวกคุณแล้ว
จริงค่ะ พวกคุณขว้างหินมาใส่พวกฉัน คิดว่าพวกฉันจะขว้างนุ่นกลับไปใส่พวกคุณเหรอคะ
หืม ไปเลยนะ ออกไปจากงานเดี๋ยวนี้เลย วันนี้ฉันจะไม่แต่งกับเธอ แต่ฉันจะแต่งกับแฟนของฉันแทน
อุ๊ย ขอบคุณนะคะปีเตอร์ แต่งเสร็จแล้วเราก็มีลูกกันเลยเนาะ
นี่เธอ ไม่ต้องร้องนะที่ลูกชายฉันไม่เอา ต่อให้เธอเป็นลูกคนรวยแค่ไหน ถ้าร่างกายใช้ไม่ได้ ก็ไม่มีใครเอาไปเป็นภาระหรอกนะ
น่าสงสารมากเลยอะ
จริงครับที่รัก
ไม่ต้องมาสงสารฉันหรอกค่ะ สงสารตัวพวกคุณเถอะ มาว่าคนอื่นไม่ดูตัวเองเลยว่าจิตใจพิการแค่ไหน
อ้อ
แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ฉันแค่เกิดอุบัติเหตุที่ขาก่อนมางานแต่ง จู่ๆพวกคุณก็คิดเองเออเอง มโนภาพเป็นตุเป็นตะ
แค่นั้นยังไม่พอนะคะ พวกคุณยังทั้งดูถูก เหยียดหยาม สาดคำพูดแย่ๆใส่คนอื่นแบบไร้การศึกษา ต่ำ
เออเออคือคือถ้าคุณไม่ได้พิการแล้ว ผมก็แต่งงานคุณได้นะครับ ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ใช่ใช่ผมกับลูกต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ
ไม่แล้วล่ะค่ะ ฉันไม่อยากแต่งกับคุณแล้ว ไม่อยากอยู่ร่วมกับคนจิตใจวิปริต กลับกันเถอะบีม โทรบอกคุณแม่ด้วยนะ ว่าไม่ต้องมางานแต่งแล้ว
ค่ะ พี่หมู ขอให้สิ่งแย่ๆที่พวกคุณพูดใส่พวกฉัน สะท้อนกลับไปที่พวกคุณในเร็ววันนะคะ บายค่ะ นั่งค่ะพี่ลูกหมู
ลูกหมู อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวก่อน กลับมาแต่งงานกับลูกชายพ่อก่อน เฮ้ย เขาไม่ได้พิการซะหน่อย ใครเป็นคนเริ่มเนี่ย
โอ้ยก็พวกคุณนั่นแหละจะมีใครล่ะ
อ้าวโยกจะพูดกันได้ยังไงอ่ะก็แกนั่นแหละ
พ่อนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
โอ๊ยพอพอพอเลิกเถียงสักทีเถอะรำคาญเฮ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน